มาครับผม มาครับ หลังเกมวูฟเปิดบ้านเจอกับเซาแธมป์ตันกันนะครับ โอก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ มีอะไรให้พูดถึงเยอะเลยแหละครับ ก็ก่อนอื่นต้องพูดกันว่าเกมนี้เนี่ย วูฟเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นสกอร์ที่หลายคนค่อนข้างพอใจนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นมากในเกมนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มเกมเลยตั้งแต่ประกาศรายชื่อเลยซ้ำ ก็คือว่ารูเบนเนเวสนะครับเกมนี้ไม่มีชื่อนะครับจากติดโควิดนะครับก็เลยต้องแยกไปกักตัวแล้วก็เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายที่บูโนนัสเลือกมาใส่แทนโรเมนไซสคือโตติโกเมสนะครับซึ่ง ผิดคาดจากที่ผมเคยบอกไปว่าคาดว่าถ้าไม่ใช่เดนเกอร์อาจจะเป็นซันเดอร์สันนะครับแต่ว่าเกมนี้เดนเกอร์ต้องรันขึ้นไปแทนเนเวส ทำให้ตัวเลือกเนี่ยมันเหลือแค่สองคนก็คือซันเดอร์สันกับโกเมสซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าโกเมสเพราะโกเมสไม่เคยมาซ้อมกับทีม ก็เลยไม่คิดว่าเวลาประมาณสองอาทิตย์เนี่ยเขาจะได้เล่นเลยแต่ปรากฏว่า เออบุญรัตน์ให้เหตุผลว่าโกเมสเนี่ยเข้ากับระบบหลังเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนี้มากกว่าซันเดอร์สัน ก็ด้วยความที่เขาเป็นเท้าซ้ายธรรมชาติด้วยก็เลยน่าจะ เลือกด้วยเหตุผลนี้ก็เลยเป็นโตติโกเมสนะครับแล้วก็เจ้าตัวจริงๆก็ลงเป็นตัวจริงให้กับกาชเปอร์ตลอดอยู่แล้วก็เลยน่าจะเป็น น่าจะ ได้รับความไว้วางใจมากพอให้ลงเกมนี้ เหนือกว่าซันเดอร์สันนะครับก็ ถือว่าโอเคก็ว่ากันในเกมนะครับ ทีนี้เนี่ยเริ่มเกมมาต้องบอกว่า เซาแธมป์ตันเนี่ยเปิดเกมได้น่ากลัวมากนะครับ กดเอาวูฟเล่นไม่ออกเลยนะครับลูกเตะมุมครึ่งแรกเนี่ย เซาแธมป์ตันสร้างโอกาสได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งตั้งแต่สิบนาทีแรกนะครับคือกดดันและโยนบอลเข้าใส่หาโอกาสเตะมุมหาโอกาสอะไรเรื่อยๆนะครับจบครึ่งแรกเนี่ยโอกาสเตะมุมเก้าครั้งนะครับเซาแธมป์ตันถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็กดอยู่งั้นนะกด กดไปแล้วก็ ด้วยความที่กองกลางอ่ะวูฟเนี่ยถ้าไม่ใช่รูเบนเนเวสคู่กับจอมูนิโญ่เนี่ยกลางจะครองบอลได้สู้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะครับเดนเกอร์กับจอมูนิโญ่เนี่ย เอ่อการต่อบอลการอะไรเนี่ยมันประสิทธิภาพต่ำกว่าเนเวสอยู่แล้วแต่จะได้เรื่องเกมรับขึ้นมาจากเดนเกอร์แล้วลูกอากาศลูกกลางอากาศนะครับตรงนี้มันจะแตกต่างกันตรงนี้ ทำให้ เราโดนกดดันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ต้องอาศัยจังหวะสวนกลับพยายามแทงบอลยาวขึ้นเกมริมเส้นไปแทน ซึ่ง มันนั้นได้ผลจากลูกขยันของทั้งโพเดนสแล้วก็ติงเกาที่ไปแย่งบอลมาได้ ทำให้วูฟเนี่ยสามารถโต้กลับขึ้นไปแล้วก็เข้าไปในกรอบเขตโทษได้แล้วส่งบอลให้คิเมสได้ยิงแต่ว่าติดบล็อก แต่ว่าไอ้ลูกติดบล็อกเนี่ยมันด้านกระเด็นไปเข้าทางนูริ นูริก็พยายามจะเล่นบอลพยายามจะยิงสวนแต่ว่าโดนกองหลังสไลด์สกัดไว้ก่อนซึ่งจังหวะนั้นเนี่ย ผู้ตัดสินเนี่ยมองว่าฟาวล์ และจริงๆก็เช็ค วี อาร์ กันนานอยู่นะเพราะว่าทั้งสองคนทั้งนูริแล้วก็กองหลังอีกคนนะไม่แน่ใจว่าเป็นใครไม่โดนบอลทั้งคู่นะครับแต่ว่าเหมือนจะมองว่าเป็นการเข้าบอลที่อันตรายนะครับก็เลยกลายเป็นว่าฟุบได้จุดโทษในนาทีที่สามสิบเจ็ด และลาโอคิเมสก็สังหารไปไม่พลาดครับตรงนี้ กลายเป็นวูฟสังหารที่โดนกดดันอยู่ทั้งเกมนะครับสามสิบนาทีขึ้นนำมาเฉยเลยนะครับสำหรับวูฟ ก็เป็นลาโอคิเมสนะครับช็อตนี้ ลูกที่สองครับเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับซึ่งครึ่งหลังนี้จริงๆวูฟก็โดนกดดันอยู่เหมือนเดิมนะครับครองบอลได้ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครึ่งหลังแต่ว่ามาพลาดได้จังหวะฟรีคิก เป็น คาดว่าน่าจะเป็นเจ้ามูรินโญ่นะครับเปิดเข้าไปแล้ว คิวแมนได้หม่งย้อนกลับมา ชนเสากระเด็นมาเข้าทางโคดี้แล้วก็ซ้ำจะเจาะเข้าไปนะครับซึ่งลูกนี้เนี่ยมองว่า เฟรเซอร์ฟอสเตอร์พลาดออกมาตัดบอลแล้วพลาดนะไม่เจอบอลและกลายเป็นคิวแมนได้หม่งตั้งแบบสบายๆแล้วก็บอลย้อนไปชนเสาแล้วโคดี้ได้ซ้ำไปก็เกมนี้เป็นคอนเนอร์โคดี้นะครับได้ยิงประตูแรกของ เป็นประตูที่สองของซีซั่นนี้นะครับสำหรับโคดี้ก็ เจ้าตัวก็จริงๆก็ไม่ได้ขึ้นมาหม่งบ่อยอยู่แล้วครับแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์กันเลยมั้ง บางครั้งก็ขึ้นบางครั้งก็ไม่ขึ้นครับแล้วครั้งนี้ดันขึ้นมาแล้วดันได้นะครับโคดี้โอ้กลายเป็น สองศูนย์ นะครับจังหวะนั้น ทีนี้เนี่ยพอต่อมาก็เซาแธมป์ตันก็พยายามบุกต่อครับแล้วมาได้จังหวะฟรีคิกหน้า หน้าหน้ากรอบเขตโทษ ตรงกับเสาของประตูพอดีซึ่งจุดนั้นเนี่ย เรียกว่า จุดเก่งวอร์ดเพาเลยนะครับ ถ้าบอลตั้งตรงจุดนั้นแล้วเนี่ย ถือให้มีโกสองคนก็ไม่ต้องรับอะครับคือ แม่งยิงเข้ามุมสามเหลี่ยมโคตรสวยเลยวอร์ดเพาโอ้ยิงเบียดเสาเข้าไปแบบ ฟรีคิกวอร์ดเพานี่คือ ปล่อยไปเลยครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะปล่อยมันยิงไปเลยครับ ซาเกมนี้ยังยิงเหนียวนะครับเซฟไปแบบเยอะมากนะครับรวมเกมนี้เนี่ยซาเนี่ย เซฟไปทั้งหมดถ้าตามสถิติก็จะเป็น สี่เซฟซึ่งสี่เซฟเน้นๆเลยนะครับ เซฟมาทั้งเกมเจอจังหวะนี้โอซาก็ซานะครับ ไม่ไม่เซฟจริงๆครับเป็นอย่างนี้พุ่งสุดตัวแล้วแต่ก็เอาไม่อยู่เนี่ยมันเบียดเสาเข้าไปแบบ สุดจริงครับบอร์ดเพาจังหวะนี้ก็ตีเสมอเป็นเอ้ย เอ่อตามขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่ง แต่ว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าจะให้มันสนุกเนี่ยมันต้องมีคอนเทนต์นะครับ อาดาม่าจัดให้เลยนะครับนาทีเก้าสิบเอ็ดครับอาดาม่าได้หลุดเดี่ยวครับแล้ว หลุดเดี่ยวในจังหวะที่กองหลังตัวสุดท้ายของเซาแธมป์ตันเนี่ยบาดเจ็บ แล้วหยุดเล่นไปไม่ได้เล่นต่อ แล้วกรรมการเนี่ยไม่ได้เป่าหยุดให้ แล้วพอแทงบอลปุ๊บอาดาม่าหลุดเลยครับ หลุดแล้วเดียวได้เดียวเดียวกับผู้รักษาประตูแต่เจ้าตัวก็แปบอลเข้าไปได้ ไม่พลาดครับ ไม่เอาหลุดกรอบครับลูกนี้ก็ เป็นประตูแรกของอาดาม่าในฤดูกาลนี้ไปนะครับสามประตูต่อหนึ่งครับสำหรับจากอาดาม่าตาโอเล่นะครับผมจริงๆจังหวะก่อนนั้นเนี่ยถ้าใครได้ดูไฮไลท์ใน YouTube ก็จะมีว่าแกได้ วอลเล่แบบไม่มีใครขวางครับหน้าปากประตูแบบจ่อๆแล้วแต่ว่า ยิงเหินข้ามคางไปแบบน่าเสียดายมากครับแล้วหนึ่งนาทีต่อจากนั้นเนี่ยมายิงจังหวะนี้ได้ครับโอ้ปรับอารมณ์กันไม่ทันครับแฟนรูปตอนนั้น กำลังเสียดายอาดาม่าอยู่ครับตอนนั้นก็แบบเซ็งๆจริงลูกอาดาม่ายิงออกนั้นผมเซ็งกว่าโดนวอร์ดเพายิงอีก เพราะวอร์ดเพามันรู้อยู่แล้วว่า ไอ้นี่มันบังคับเข้าอ่ะยังไงก็เข้าอ่ะ แต่ว่าอาดาม่านั่นเสียดายมากนั่งเสียดายอยู่จู่ก็แบบ เฟลหลุดเดี่ยวขึ้นมาแปรเท้าซ้ายไม่ถนัดด้วยแปรลอดผ่าไปเฟลได้ประตูผมว่าเอ้า เออมันง่ายอย่างนี้เลยนะอาดาม่า คนมันจะได้นะครับสำหรับอาดาม่าเกมนี้ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเกมนี้ก็ได้โชว์ของกันไปครับอาดาม่าได้ยิงได้แล้วก็ โอ้ได้เห็นวอร์ดเพายิงอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นบุญตาครับ ควรเป็นทีมชาติอังกฤษตัวหลักจริงครับวอร์ดเพาน่าเสียดาย นะครับผม ก็เกมนี้เดี๋ยวพูดถึงรายบุคคลกันหน่อยนะครับเกมนี้ ไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูลงมาเลยนะครับก็โจเซ่ซานครับดีตามมาตรฐานเซฟอุตลุมากครับเกมนี้ ทางเบอร์มิงแฮมเนี่ยผมจะยึดตามเบอร์มิงแฮมเป็นหลักนะเขาให้ไว้ที่แปดคะแนนนะครับเกมนี้ก็เขาถือว่าเซฟในแต่ละหลายจังหวะเนี่ยซานสามารถเซฟได้ดีนะครับ ส่วนจังหวะวอร์ดเพาเนี่ยตัดมันทิ้งไปไม่ต้องเอามันมายุ่งกับการให้คะแนนนะตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับเขาก็บอกอย่างนี้ก็ลูกเขาบอกว่าลูกนั้นเนี่ยมันดีเกินไปจริงๆนะครับที่จะแบบ ที่จะเซฟได้มันเข้าข้อจริงลูกนั้นก็ โดยรวมได้แปดคะแนนก็ถือว่าฟอร์มดีอยู่นะครับส่วนสามกองหลังคิวแมนแปดโคดี้แปดแล้วโตติโกเมสที่ได้ลงเกมพรีเมียร์ลีกเกมแรกก็ได้แปดเหมือนกันครับถือว่า ฟอร์มดีเลยนะครับเกมนี้เขาเจอกับฝั่งน่าจะเป็นอาร์มันโดโบริยานะครับก็ช่วยกันกับ อ่าโคดี้ อยู่ได้ค่อนข้างดีนะครับเรื่องลูกบนพื้นลูกเลี่ยนเนี่ยถือว่าโอเคแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องลูกกลางอากาศนิดหน่อยนะครับซึ่งจริงๆตรงเนี้ยลูกกลางอากาศเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของซาอิดที่มาช่วยเก็บช่วยอะไรเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย โดดเด่นเรื่องลูกกลางอากาศมากที่สุดแต่ว่า ขาดไปเกมนี้ก็ดูอ่อนลงครับเรื่องลูกกลางอากาศก็ ต้องซ่อมกันไปครับระหว่างที่ไม่มีซาอิด ส่วน ไอ้คิวแมนกับโคดี้เขาก็บอกว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีแล้วก็คิวแมนเนี่ย ควรติดทีมชาติอังกฤษได้แล้วนะครับ ไม่ควรปล่อยอย่างนี้โคตรแบบ ฟอร์มมันดีเป็นทุกนัดนะคิวแมนเกมนี้ก็ดีมากนะครับคือ มาตรฐานเขาสูงมากครับของมาคิวแมน ซึ่งจริงๆคุณแบบ คนได้รับโอกาสนะครับคิวแมนแล้วก็อายุเนี่ยเริ่มที่จะแบบ ยี่สิบสี่แล้วคิวแมน น่าจะได้โอกาสสักหน่อยในทีมชาติอังกฤษเขาก็บอกกันอย่างนี้ ก็รอดูกันต่อไปแล้วคิวแมน ถ้าน่าถ้าสร้างฟอร์มดีอย่างนี้ต่อเรื่อยๆก็ อนาคตอาจจะมีโอกาสได้ติดเข้าอยู่ในทีมชาติอังกฤษนะครับผม ทีนี้มาที่วิงแบ็กซ้ายขวาเซเมโดได้แปดนะครับนูริได้ แปดจุดห้า ก็ถือว่าข้อผิดพลาดอะไรไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับก็เกมบุกค่อนข้างดีโดยเฉพาะฝั่งของนูริซ้ายนี่ผ่านตลอดเหมือนกันครับนูริกับโพเรสทำงานร่วมกันได้ค่อนข้างดีนะครับก็ได้มากกว่าเซเมโดไป ศูนย์จุดห้า นะครับเซเมโดเกมนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรพลาดครับเล่นตามตามที่แกเล่นไป ก็ ทางฝั่งขวาการ การป้องกันอะไรก็ถือว่ามีมาตรฐานเกมบุกก็ได้เรื่อยๆเหมือนกัน ก็ได้ไปแปดคะแนนนะเซเมโด นูริ ได้คะแนนเยอะหน่อยเพราะว่า เป็นคนเรียกจุดโทษด้วยนะครับก็ได้จากได้จุดโทษได้ประตูขึ้นนำจากเขาก็ช่วยเป็นเกมได้เยอะเลยนะครับ กองกลางสองคนมูตินโญ่กับอ่าเดนองเกอร์มูตินโญ่เนี่ยได้แปดเดนองเกอร์ได้เจ็ดนะครับเดนองเกอร์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเขาเนี่ยไปเล่นแทนตำแหน่งของเนเวสแล้วฉุกเฉินด้วยเพราะเนเวสติดโควิด ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่า ธรรมชาติเขาเนี่ยไม่ใช่กองกลางตัวเชื่อมเกมจ๋าๆแบบเนเวสอยู่แล้วเขาเป็นแบบตัวรับแบบตัวชนอย่างนั้นน่ะ ตัวไว้แบบแย่งบอลกลางอากาศแข็งแรงอย่างนั้นอารมณ์อย่างนั้นไป มาให้เล่นแบบเชื่อมเกมวิ่งขึ้นลงอย่างนั้นก็ ไม่ใช่แนวเท่าไหร่นะครับสำหรับเดนเกอร์ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนเบนโยก็ เหมือนเดิมครับยังมีมาตรฐาน บอลมาถึงเขาเมื่อไหร่อันตรายตลอดและเกมนี้ เอ่อลูกตั้งเตะอันตรายด้วยนะครับ การได้ประตูเขาก็มีส่วนนะครับมูตินโญ่ ขึ้นมาแดนรุกนะครับสองคนซ้ายขวาโพเลนส์กับติงเกา ติงเกาเขาให้ไปที่ หกจุดห้า เท่านั้นเองนะครับก็ ถือว่าถือว่าไม่ได้เยอะนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าติงเกาเกมนี้เล่นดีนะขยันดี โพเลสก็ เจ็ดจุดห้า ครับตามมาตรฐานของแกก็สร้างโอกาสสร้างรายได้เรื่อยๆเกมนี้น่าเสียดายหวงบอลไปหน่อยเกมนี้ผมว่า มีบางจังหวะที่เขาควรปล่อยให้คนอื่นยิงแต่ว่า หวงบอลไปหน่อยเกมนี้แต่ก็สร้างความหวั่นไหวได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตินเกาเนี่ยผมแอบคิดต่างนะครับที่เขาให้ เจ็ดจุดห้า ยิ่งผมว่าควรได้สักเจ็ดหรือ เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะเพราะว่า ไม่รู้สิผมว่าเขาขยันแล้วก็แบบ ดูทุ่มเทเกมนี้ดูแบบ เออดูมีผลกระทบกับเกมนะครับเกมนี้ ส่วนลาอูคนยิงจุดโทษก็ได้ไปแปดคะแนนแล้วเกมนี้ก็สร้างสรรค์เกมได้ดีนะครับลงมาช่วยเกมแดนกลางได้ค่อนข้างโอเคมีการตัดจังหวะเกมอยู่ในหลายๆจังหวะนะครับโดนใบเหลืองไปด้วยหลังๆแกโดนใบเหลืองบ่อยนะครับลาอู ไปตัดเกมเขาบ่อยนะครับ ส่วนตัวสำรองอาดาม่ากับฟาบิโอซิวานะครับซิวาเนี่ยซิวาก่อน ซิวาเนี่ยทุกเกมที่เขาลงมา เขาใส่เต็มทุกเกมครับมี energy มีอะไรที่แบบ วิ่งไล่บอลแบบ ไม่หยุดนะครับตลอดเวลาที่เขาได้ลงเล่น แล้วก็สามารถสร้าง impact ให้กับเกมได้ตลอดนะครับเกมนี้ มีจังหวะที่เกือบยิงได้ด้วยนะครับจังหวะที่อาดาม่าอาดาม่ายิงออกครับอาดาม่ายิงออกเนี่ย จังหวะนั้นอ่ะ คนสร้างจังหวะมาคือฟาบิโอซิวาครับลากลุยเข้าไปในกรอบเป็นโทษแล้วก็ได้ยิงซึ่งจังหวะนั้นอ่ะติดเซฟและกระเด็นมาหาอาดาม่านะครับก็แต่อาดาม่าทำเสียไปนะครับผม ส่วนอาดาม่าเกมนี้เขาให้ไปที่เจ็ดนะครับก็ลงไปตัวสำรองสามารถสร้างช็อตที่แบบทำประตูได้แต่ว่าก็มีผิดพลาดด้วยเหมือนกันแต่ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีของอาดาม่านะครับถือว่าได้เจ็ดคะแนนก็ เป็นคะแนนที่เยอะนะครับในฤดูกาลนี้ของอาดาม่าปกติเล่นน้อยกว่านี้ จะมีไม่กี่เกมที่เขาจะได้คะแนนเยอะๆจากที่แบบสร้างความอันตรายให้คู่แข่งได้ซึ่งเกมนี้เนี่ยทำประตูได้ก็ถือว่า โอเคครับปลดล็อกสักที เตรียมถุงมือมาดีใจด้วยครับมีท่าดีใจเขาเอาถุงมือมาแล้วก็มาแปะหน้าของเขา น่าจะเตรียมมายี่สิบเกมนะครับดูทรงก็ ให้เขาหน่อยนะครับวันนี้ ถือว่า ได้ปลดล็อกนะครับสำหรับอาดามาตาโอเน่ ก็เป็นเกมที่ดีนะครับเกมนี้แม้ว่าจะเสียประตูนะครับสำหรับวูฟแต่ว่า เป็นประตูที่เสียแบบเสียเข้าใจว่าต้องเสียครับประตูอย่างนั้นก็เข้าใจได้นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็ส่วนตัวผมว่าเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับเกมนี้ ทั้งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจริงๆเล่นได้ดีมากแต่ว่ามาเสียจังหวะที่แบบผิดพลาดส่วนตัวเล็กๆน้อยๆที่มันทำแบบ ไม่น่าพลาดครับก็น่าเสียดายนะครับ ก็เกมหน้าเดี๋ยวจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดกันนะครับ บุกไปถึงบ้านเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับรอบนี้ก็ ต้องเอาชนะให้ได้แหละเพราะว่าครั้งก่อนเราโดนโดนโดนไป สองศูนย์ ครับโอ้เกมนั้นไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เป็นเกมที่แบบ เซ็งนะครับพูดถึงก็เซ็งเหมือนกันเกมนั้น อาทิตย์หน้ายังไงก็ต้อง เอาคืนให้ได้นะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดต้องบุกไปเยือนให้ได้บุกไปเยือนแล้วก็เอาชนะมาให้ได้นะครับก็เราดูกันอาทิตย์หน้าสำหรับเกมนี้เชื่อว่าหลายๆคนแฟนอดาม่าน่าจะมีความสุขกันนะครับก็ใครมีอะไรอยากคุยก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม ก็อยากให้ปรับปรุงอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมสำหรับวันนี้ เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ